พบุตรสุดที่รักไว้ในอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องชาวนครปฐมทุกๆท่านด้วยนะครับ5 4 3 2เข้าเรื่องว้าว
ถวายพระโคมพระเจ้าเสด็จพี่
ถวายบังคม
ขวัญชัย เพื่อนรู้ไหม ว่าภายในส้นชั้นนี่ทุกวันยิ่งอิจฉาเพื่อนทุกวัน
ขวัญเมืองเพื่อนก็อย่าพูดยอข้าจนเกินไปพวกเราเนี่ยก็มีความเก่งแต่ละด้านไม่เหมือนกันข้าอาจจะเก่งด้านนี้เพื่อนเองก็เก่งอีกด้านหนึ่งแต่ที่สำคัญ
ทำไม
พวกเราเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมน้ำสาบานกัน
เรื่องนั้นเราไม่รู้
น้องฉัตรเดอะคอมเมดี้ครับ
เราเป็นเพื่อนรักเพื่อนแค้นแล้วก็เพื่อนตาย
มารับบทบาทเป็น
วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายแล้วที่พวกเรา
พระ เจ้า
พระเจ้าตา
จะต้องลาจากบ้าน
พระเจ้าตา
โชคดีเว้ย
พระเจ้าตาห้าวมากตา
พระเจ้าตา
พระเจ้าตาเดินห้าวว่า
เร็วๆลูก กูมาในมึงไม่คิดจะสนใจกูก็เลยไง
ก็ไม่รู้นี่ว่าออกมาตอนไหนพระเจ้าตา
พระเจ้าตาคิดถึงหลานๆบ้างไหมเนี่ยฮะ
อยู่ด้วยกันคิดถึงเฮียอะไรล่ะลูก
ไม่ก็พระเจ้าตาชอบแวบไปนู่นแวบไปนั่นแวบไปนี่
ตายไม่ทุรอลูกเอ้ย
มีธุระไปไหนอ่ะ
ฮะ
มีธุระไปไหน ไม่ห่วงลูกศิษย์มั่งเลย
ก็โตกันหมดแล้ว
ชอบแวบหายแวบหายพระเจ้าตา
ตาก็ต้องหาความสุขใส่ตัวลูกบั้นปลายแล้วนะลูกนะ บัดนี้ พวกเองก็ได้สำเร็จวิชากันหมดแล้วนะลูกนะ
ครับพระเจ้าตา
แต่ที่สำคัญวิชาที่ตามอบให้ ก็คือวิชาแปลงร่าง ตาจะมอบให้ แต่แล้วแต่ว่าอยากจะแปลงมันเป็นอะไรนะลูกนะ
แปลงเป็นอะไรสามารถแปลงเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ได้หรือพระเจ้าตา
แปลงเป็นสัตว์เดรัจฉานได้ จะมีคาถาอยู่สองตัว
คาถาอยู่สองตัว
ใช่
คาถาอะไรบ้างพระเจ้าตา
คาถาบทแรกทำน้ำมนต์คาถาบทที่สอง แปลง เป็นสัตว์ต่างๆแต่ วิธีแก้ก็คือเอาน้ำมนต์ราดตัวถ้าเกิดเหตุขัดข้อง ไม่สามารถเอาน้ำมนต์ราดตัวได้จะต้องเป็นสัตว์เดรัจฉานไปตลอดชีวิต
ตลอดชีวิตเลยเหรอพระเจ้าตา
เว้นแต่วันพระ8 ค่ำ 15 ค่ำ จะได้เป็นคน3 ชั่วโมงลูก
โอ้แสดงว่า วิชาเนี้ยน่ะ วิชาทำน้ำมนต์ มันสำคัญที่สุดเลยใช่ไหมครับพระเจ้าตา
สำคัญที่สุดเลยลูกห้ามให้น้ำมนต์หกตกหล่นเด็ดขาด
อ๋อ ได้ครับพระเจ้าตา
ไม่งั้นจะเป็นสัตว์ไปตลอดชีวิตนะลูกนะ
ครับพระเจ้าตา ศิษย์นี้จะจำและนำคำสอนของพระเจ้าตาไปใช้จะไม่ใช้ในทางที่ผิดทางที่ไม่ชอบครับพระเจ้าตา
พระเจ้าตา พระเจ้าตาให้คาถาแปลงร่างพวกเราไปแล้วอ่ะ พระเจ้าตาให้คาถาทำน้ำมนต์ข้าบ้างสิเนี่ยพวกเราทุกคนเลยได้ไหม
อยากได้คาถาทำน้ำมนต์
คาถาทำน้ำมนต์
ใช่ครับพระเจ้าตา
ฟังให้ดีนะลูกนะ นะโมนะมะ อะอะอิอิลูปะนะปิตติหีตุวะ
อืม
ไม่เคยได้ยินเลยพระเจ้าตา
หาหกตัวเนี่ยจำให้แม่นเลย
มันมีด้วยเหรอ
มี
นี่คาถาทำน้ำมนต์
แล้วต้องท่องเลยนะถ้าไม่ท่องกูจะตามไปตบ
พระเจ้าตา
เฮียนจังเลย
โหดจัง
พระเจ้าตาถ้าอย่างนั้นศิษย์ขอกราบลาพระเจ้าตากลับสู่บ้านกลับสู่เมืองของศิษย์เลยละกันนะพระเจ้าตา
โชคดีหลานรัก
เดินดีๆนะพระเจ้าตา เอ๋ยกราบลา เอ๋ยพระเจ้าตาไป เอ๋ยกราบลา เอ๋ยพระเจ้าตาไป เพราะความหวัง ตั้งใจ เอ๋ยกลับสู่เมือง
ไม่รำไร เอ่ยให้คุณเครื่อง เอ่ยไม่รำไร เอ่ยให้คุณเครื่องตัวเรา ขวัญเมืองเอ่ย มุ่งหน้า
เอ๋ยตัวเรา เอ๋ยไม่อยู่ช้า เอ๋ยตัวเรา เอ๋ยไม่อยู่ช้า ตั้งใจ หมายว่า เอ๋ยสู่นคร
ไปเถอะเพื่อนเอาไว้พวกเราค่อยไปแยกทางกันข้างหน้านะเพื่อนนะไป
ได้พระเจ้าค่ะ
ขวัญชัยขวัญเมืองและขวัญรุ่งเมื่อเรียนจบวิชาก็ลาอาจารย์ออกจากสำนัก ฤาษีด้วยวิชาที่อาจารย์ให้ไว้